ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมา พูดเรื่อง โปรเจกต์ใหม่ ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่ กำลัง ทดลองนะครับออกแบบไว้แล้วต้นแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แนวทางออกแบบก็ จะเป็นอินเวอร์เตอร์ที่ใช้กับโซล่าเซลล์ซึ่งจะ สามารถผลิตไฟ เป็นไฟฟ้า แบบสามร้อยแปดสิบโวลต์สามเฟสนะครับ แนวการออกแบบก็คือ เริ่มจาก แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์เป็นแบบ high volt นะครับ เนื่องจากว่าเราจำเป็นจะต้องจ่ายไฟเข้าเครื่องเนี่ย แบบสาม เฟสเช่นกันนะครับนะครับสามสายเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำ แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยให้ได้ string ละ มากกว่า สามร้อยยี่สิบโวลต์นะครับสามร้อยยี่สิบโวลต์ก็คือแปดสิบ แปดสิบโวลต์แผงละแปดสิบโวลต์นะปัจจุบันเป็นแผงละแปดสิบโวลต์นะครับ อนุกรมกันสี่แผงสองชุดนะครับอนุกรมกันสี่แผงสองชุดก็ได้ชุดละ สามร้อยยี่สิบโวลต์นะครับนะรวมแล้วก็จะเป็นหกร้อยสี่สิบโวลต์นะครับ แล้วก็เอาลบนำมาเข้า ตรงตำแหน่งนี้นะครับ อันนี้อนุกรมกันนะครับชุดที่หนึ่งนะครับกับชุดที่สองนะครับมีลบ มีบวกนะครับ ลบบวกลบบวกนะครับ ก็เอาลบมาเข้าด้านนี้นะครับ มาเข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าเบรกเกอร์สาม สามเฟสนะครับเบรกเกอร์สามเฟสก็เป็นเบรกเบรกเกอร์ เอ ซี ธรรมดานี่นะครับเพราะว่าเราจะถือว่ามันเป็นสวิตช์เท่านั้นเองนะครับไม่ต้องกลัวมันเสียแล้วครับมันใช้ได้นะครับเพราะว่าเวลาเราจะปิดจะเปิดเนี่ยเราต้องต้องปิดโหลดก่อนนะครับถ้าปิดโหลดแล้วนะไม่มีการ arc ไม่มีการ ไม่มีการ ไม่มีการเสียหรอกครับ ที่เขาบอกว่ามันชอบเสียนะเนื่องจากว่ามันเกิดช็อตมันเกิดการ arc เกิดการ อะไรที่มันจะใช้ไฟ ดี ซี ไม่ได้นะครับแต่ถ้าหากว่าเราจะใช้ เบรกเกอร์ เอ ซี นะครับ ถ้าหากว่าเราไม่มีโหลดนะครับปิดโหลดแล้วเรียบร้อยแล้วครับเบรกเกอร์ลงนะครับไม่มีปัญหาหรอกครับ เพราะว่าเบรกเกอร์ตัวนี้เป็นเหมือนกับสวิตช์เท่านั้นเองนะครับ ก็ชุดที่หนึ่งนะครับลบมาเข้าตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็ชุดที่หนึ่งบวกมาเข้าตำแหน่งนี้นะครับบวกกับลบของอีกชุดหนึ่งเนี่ยมันรวมกันอยู่เห็นไหมฮะ สังเกตดูขั้ว ซี เอ็ม โฟร์ นะครับบวกมันก็จะมีเดือยเห็นไหมฮะ ลบก็จะลบก็จะไม่มีเดือยนะครับเข้าตรงนี้นะครับเข้าตามตำแหน่งนี้นะครับตามวงจรนะครับเดี๋ยวผมให้วงจรไว้นะครับ เข้าไปเลยครับ ชุดที่หนึ่งนะฮะตรงกลางนี่มันรวมกันอยู่ชุดที่สองนะครับก็เป็นสามเส้นนะครับสามเส้นก็คือเส้นนี้ลบนะครับเส้นนี้ลบเส้นนี้ลบนะครับ ก็จะไปเข้าเครื่องลบนะครับเส้นนี้บวกก็จะไปเข้าเครื่องตัวนี้เขาเรียกว่า center นะครับ center ถ้าหากว่าทาง ทางแผงโซลาร์เซลล์เราเรียก center ก็แล้วกันนะครับ แต่ถ้ามันเป็นทางไฟฟ้าเราเรียก N นะครับซึ่งสามารถเอาไฟฟ้าเข้าไปผสมนะครับไฟฟ้าต้องผสมให้ถูกต้องนะครับ N ต้องเป็น N นะครับเพราะว่า N เนี่ยมันจะไปหมดเลยนะครับไปหา center เห็นไหมฮะ ไปเข้าเครื่อง N นะครับทะลุออกนู่นแหละครับ output นะครับนะอันเส้นเดียวกันนะครับอาจจะเอาไปลงดินได้นะครับเพราะฉะนั้นก็หมดปัญหาอุปสรรคของการใช้อินเวอร์เตอร์ว่าทำไมมันต่อกาวไม่ได้คราวนี้รุ่นใหม่นี้จะต่อกราวได้นะครับต่อตรงนี้เลยนะครับ แต่ต้องให้ถูกนะครับ N นั้นลงกาวตรงนี้นะครับ มันก็คือ N เดียวกับไฟฟ้า แล้วก็คือ center ของแผงโซลาร์เซลล์นะครับเพราะฉะนั้นเราเอาลงกาวตรง center ของแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยนะครับนะ แผงโซลาร์เซลล์ ตรงนี้นะครับ ก็จากไฟ เอ ซี นะครับเข้าไปผสมต้องมีไดโอดนะครับมีไดโอดตัวหนึ่ง capa ตัวหนึ่งใช่ไหมทั้งบวกทั้งลบเลยนะครับเพราะฉะนั้น จะเป็นการ rectify แบบ double double rectify ก็หมายความว่าเมื่อ rectify แล้วมันก็จะได้ไฟ ประมาณหกร้อยสี่สิบโวลต์เห็นไหมฮะหกร้อยสี่สิบโวลต์นะครับบวกลบตรงนี้นะครับ แล้วมี center นะครับก็คือ N นะครับ อันนี้ก็คือกล่องเนี้ยที่เห็นอยู่นี่นะครับ สี เขียวๆนี่นะครับ แล้วก็ไดโอดก็ขนาดพันโวลต์ร้อยแอมป์นะครับแบบขันน็อตขันน็อตได้นะครับสองตัวนะครับ แล้วก็มี capacitor หรือคอนเดนเซอร์นะครับพันไมโครสี่ร้อยห้าสิบโวลต์สองตัวนะครับอนุกรมกันอยู่อย่างนี้นะครับมันก็จะได้เอาประมาณ เก้าร้อยโวลต์นะครับนะรับไฟได้เก้าร้อยโวลต์แต่ที่เราใช้จริงๆไม่ไม่ควรจะเกินแปดร้อยโวลต์หรอกครับนะครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย บวกลบตรงเนี้ยถ้าเราต่อห้าแผงสองชุดมันก็จะได้จะได้ประมาณแปดร้อยโวลต์นะครับ อ่าก็ สามารถที่จะ เอามาต่อได้นะครับแต่ให้ใช้ดีที่สุดก็คือหกร้อยสี่สิบโวลต์ถึงไม่เกินเจ็ดร้อยจะดีที่สุดนะครับนะฮะ ก็คือไม่ต้องไปใส่มากเกินไปนะครับใส่มากเกินไปก็จะเปลืองนะครับแค่นี้ก็พอละ แปดแผงนี่ก็ จะได้ประมาณ ห้าร้อยวัตต์นะถ้าแผงละหกร้อยวัตต์นะนะ นะรวมกันแล้วเนี่ยก็จะได้ประมาณ ประมาณ ห้าพัน วัตต์ นะ ห้าพัน วัตต์ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ นะถือว่าโอเคแล้ว ห้าพัน วัตต์หรือว่าแผงมันเล็กกว่านั้นได้สัก สามพัน วัตต์ก็ได้ สามพัน วัตต์นะครับแผงกี่วัตต์นะครับ ตัวอินเวอร์เตอร์ก็สามารถผลิตได้เท่านั้นวัตต์นะครับ แผงเรามี หกพัน วัตต์เราก็ผลิตได้ หกพัน วัตต์นะครับแต่ถ้าหากว่าแผงเรามี ห้าพัน วัตต์มันก็ผลิตได้ ห้าพัน วัตต์นะครับ ตัวนี้คือบอร์ดอินเวอร์เตอร์นะครับบอร์ดอินเวอร์เตอร์ก็จะรับไฟบวกนะครับ แล้วก็ลบ นะแล้วก็ center นะครับก็คือ center มันก็คือ เป็นศูนย์โวลต์นะครับศูนย์โวลต์ก็คือ ground นั่นเองนะครับ ground นั่นเอง เขาเรียกว่า ground เท่านี้ ground ของไฟฟ้ากับ ground ของเราเนี่ยเป็นอันเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น มันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะมันจะไม่มีปัญหาอะไรเราก็ลงได้นะครับเมื่อจ่ายไฟเข้าไปแล้วนะครับจ่ายไฟ เอ ซี เข้าไปผสมนี่ก็คือมีไดโอดสองตัวนะครับ ต่อเป็น double rectify นะครับมี capa สองตัวนะครับก็จะได้ไฟมาประมาณหกร้อยสี่สิบโวลต์นะครับ ถ้าเทียบกับ N ก็คือลบสามร้อยยี่สิบ บวก สามร้อยยี่สิบโวลต์นะครับสองข้างก็ได้หกร้อยสี่สิบโวลต์นะครับ เข้าหาบอร์ดอินเวอร์เตอร์นะครับ ผลิตไฟออกมาเป็นสามเฟสคือ แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม แอล หนึ่ง แอล สอง เนี่ยวัดไฟออกก็ต้องได้เลยสามร้อยแปดสิบโวลต์ แอล สอง แอล สาม วัดนะ ก็จะได้สามร้อยแปดสิบโวลต์ แอล หนึ่ง กับ แอล สาม ก็จะได้สามร้อยแปดสิบโวลต์นี่คือตามมาตรฐานนะครับ ถ้าเอาไปใส่ เครื่อง แอร์สามเฟสก็ใช้สามเส้นนี้ก็พอนะครับถ้าไปเป็นมอเตอร์สามเฟสก็ใช้สามเส้นนี้ก็พอนะครับแต่ต้องเป็นสาม สามเฟสสามร้อยแปดสิบโวลต์นะครับ เมื่อเราไปหมุนมอเตอร์เรียบร้อยแล้วเราอยากจะได้ไฟเอาไปใช้ single phase สองร้อยยี่สิบนะครับเราจับคู่แล้วครับเอา N อันนึงนะครับกับ แอล สาม แอล สอง แอล หนึ่ง นะครับคู่ใดก็ได้นะครับ สมมติว่าเราจะมีแอร์ประประเภทแอร์ single phase นะครับ ตัวที่หนึ่งเราก็ใส่ N คู่กับ แอล สาม เนี่ยก็ได้หนึ่งตัวละ N คู่กับ แอล สอง ก็ได้อีกหนึ่งตัวละ N คู่กับ แอล หนึ่ง ก็ได้อีกอีกตัวละนะฮะ ถ้าเรามี ห้าพัน วัตต์ สมมติแผงเรามี ห้าพัน วัตต์นะมันก็ผลิตได้ ห้าพัน วัตต์ ห้าพัน วัตต์ก็คือเฟสละ ประมาณพันเท่าไหร่พันพันห้าพันห้าพันหกครับ ก็พอนะครับแอร์ขนาด หมื่นแปดเนี่ยมันก็จะกินประมาณพันห้านะครับหมื่นแปดสามตัวอย่างเงี้ยนะฮะโอ้แต่เราจะไปใช้ขนาดนั้นเลยนะครับเราผลิตไฟออกมาเพื่อ เป็นการ เอามาใช้งานแบบราคาประหยัดนะครับเพราะว่าอินเวอร์เตอร์สามเฟสในท้องตลาดก็ยังแพงอยู่นะครับแต่เราแบบทำแบบง่ายๆแบบนี้ วิธีง่ายๆแบบนี้นะครับมันก็อาจจะประหยัดตังค์นะครับไม่ต้องเอาทำวัตต์สูงนะครับเอาแค่ว่าใช้ไม่เกินเฟสละ สองพัน วัตต์ก็พอนะครับเฟสละไม่เกิน สองพัน วัตต์ ก็คือทั้งหมดสามเฟสก็ หกพัน วัตต์นะครับ เอาไปหมุนมอเตอร์นะครับกี่วัตต์แล้วต้องหักออกด้วยนะครับแล้วก็ไปใช้อีกกี่เฟสก็ต้องหักไปตามนั้นนะครับ ยกตัวอย่างสมมติเราไปหมุนมอเตอร์กินไปแล้ว สามพันเจ็ดร้อย วัตต์นะครับ แสดงว่าเราเหลือเฟสแต่ละเฟสแต่ละเฟสนี้ประมาณห้าร้อยวัตต์สามร้อยวัตต์ห้าร้อยวัตต์เองนะครับนะ ต้องคิดนะครับทีนี้เราจะคิดยังไงก็ ในเครื่องที่ผมออกแบบไว้แล้วเนี่ยผมจะติดมิเตอร์ไว้นะครับ นะมิเตอร์ไว้ถ้าเราใช้เกินนะมันก็จะตกนะฮะไฟมันก็จะตกพอมันตกนะได้ ขนาดหนึ่งแล้วเนี่ย ฟิวอาจจะขาดหรือมัน ไมโครคอนโทรลเลอร์ ก็สามารถที่จะ ตัดไฟได้นะครับถ้าหากว่าเราใช้ load เกินนะครับจะขึ้นคำว่า overload นะครับเพราะว่าเราใช้ ไมโครคอนโทรลเลอร์เป็นตัวควบคุมนะครับเราใช้ตัว ไมโครคอนโทรลเลอร์ตัวนี้นะครับ เป็น เอส ที เอ็ม สามสิบสอง นะครับ อันนี้เป็น บอร์ดที่ผมเขียนโปรแกรมใส่ไว้แล้วนะครับทดลองอยู่นะครับ นะครับ ไฟกระพริบกระพริบอยู่นะครับก็ยังมีหลอดอยู่ เพราะว่าเราลองกับหลอดเราจะได้รู้ว่าสัญญาณที่เรา สั่งเขียนโปรแกรมออกมามันผลิตได้ตรงไหมนะครับ เปิดทดลองอยู่นะครับ ทีนี้เมื่อเรารู้ concept แล้วนะครับว่า คุณภาพของมันเป็นอย่างไรนะครับ concept มันคุณภาพเป็นอย่างไรนะครับ ก็คือตามนี้นะครับก็คือหนึ่งนะครับแปลงไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับนะ จะได้ไฟสามเฟสสามร้อยแปดสิบโวลต์นะครับบวกกับ neutral หนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็สามารถเอาไฟไปผสมได้ ข้อแม้นะครับข้อแม้ ไฟต้องเป็นไฟสองร้อยยี่สิบ นะ single phase นะครับเท่านั้นนะครับอย่าเอาไฟสามเฟสไปเข้านะครับ พังกระจุยกระจายอีกนะครับ เพราะฉะนั้นข้อดีมันคือว่าบ้านเรามีไฟ single phase แต่เราอยากจะใช้ไฟ สามเฟสสามร้อยแปดสิบเนี่ยเราก็สามารถ เอามาเข้า อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ได้นะไม่ต้องมีโซลาร์เซลล์ก็ได้ นะแต่จุดประสงค์ของผมก็คือจะใช้โซลาร์เซลล์เป็นหลักนะใช้โซลาร์เซลล์เป็นหลัก นะครับ ส่วน ไฟที่เอาไปผสมนี่ก็เป็นรองเป็นรองนะครับเป็นรอง นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต่อแผงให้มันได้นะครับ หกร้อยสี่สิบโวลต์ถึงแปดร้อยโวลต์เนี่ยนะครับก็พอละแต่ต้องมี center นะครับต้องมี center นะครับ ไม่ใช่ว่าเอามาขนานกันนะมันเป็นอนุกรมกันนะครับนะดูตามรูปเนี่ยมันเป็นอนุกรมกันนะ นะ เพราะฉะนั้นทีนี้ เมื่อเราเห็นฮาร์ดแวร์แล้วเนี่ย ฮาร์ดแวร์จะต้องมีอะไรบ้างนะครับฮาร์ดแวร์เนี่ยมันจะต้องจ่ายไฟจ่ายสัญญาณออกมาหกเส้นนะครับเพราะว่าเฟสหนึ่งเนี่ยจะต้องใช้สัญญาณเข้าไปขับ ไอ จี บี ที เนี่ยสองเส้นนะครับ สองสองตัวนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อเรารู้ว่ามันเป็นสามเฟสนะครับสามเฟสก็ต้องมีหก หกสัญญาณนะครับ เพราะว่าต้องใช้ ไอ จี บี ที หก ตัวนะครับ ไอ จี บี ที ก็ต้องเป็นโวลต์สูงนะครับ ก็ทนแรงดันโวลต์ได้ พันสองร้อย วัตต์นะครับพันเอ้ยพันสองร้อยโวลต์นะครับพันสองร้อยโวลต์ นะครับก็ที่ผมเลือกใช้ก็คือขนาด สี่สิบ แอมป์ พันสองร้อยโวลต์ซึ่งมีขายในท้องตลาดราคาไม่แพงนะครับ เพราะว่าเขาจะเอามาทำเป็นอินเวอร์เตอร์ วี เอฟ ดี ขับปั๊มน้ำขนาด สามร้อยแปดสิบ โวลต์อยู่แล้ว ราคามันก็เลยถูก คอนเซปต์ก็คืออตัวที่เราจะเขียนโปรแกรมคือสร้างสัญญาณ ออกมาหกเส้นนะครับ แล้วก็จะต้องมีสัญญาณ สำหรับปิดเปิด ไอ จี บี ที ด้วยนะครับ เพราะว่าเกิดเหตุ ด่วนเหตุร้าย Error นะครับ หรือ Fault นะครับ หรือเกิดการช็อต เกิดการ Overload เนี่ยตัวไมโครคอนโทรลเลอร์จะต้องตัดไฟได้นะครับ อันที่สองก็คืออ มี รีเลย์ไปตัวตัดรีเลย์หรือต่อรีเลย์นะครับสำหรับบายพาสเพราะว่าเวลาเราเอาไฟฟ้าเข้าเนี่ยมันจะเกิดการกระชากเนี่ย ในวงจรก็จะมีในวงจรจริงนะมันก็จะมี รีเลย์อยู่นะครับ แล้วก็มี R อยู่ นะครับ เมื่อเราจ่ายไฟ สองร้อยยี่สิบ เข้าไปผสมเนี่ยมันก็จะกระชากมากนะครับ เมื่อจ่ายไปปุ๊บมันก็จะผ่าน R ก่อน พอผ่าน R ปุ๊บเนี่ย รีเลย์เราสั่งให้รีเลย์ bypass R นะครับ ทั้งสองเส้นเลยนะครับ มันก็จะ จะทำให้การกระชากหรือการกินไฟตอนตอนช่วงแรกเนี่ยจ่ายไฟเข้า capa ครั้งแรกเนี่ยไม่ ไม่กระชากไฟมากนะครับ ก็เรียกว่า soft start นะครับ ก็มีอีกสัญญาณหนึ่งก็คือสัญญาณ bypass นะครับ แล้วก็สัญญาณ ไอ จี บี ที enable นะครับ อันนี้เรามาดูวงจรนะครับ วงจรเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้นี่ไม่เกี่ยว นี่วงจรจะเป็นอย่างนี้นะครับ วงจร ที่ผมเขียนมานะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ใช้ เอส ที เอ็ม สามสอง เอฟ หนึ่งศูนย์สาม ซี แปด ที หก นั่นก็คือ Blue Pill นะครับ Blue Pill ของเรานี่แหละ นะฮะ ขยายได้ไหมเดี๋ยวขยายให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมี วี อาร์ สำหรับปรับ ปรับเฮิร์ตนะครับ ปรับความถี่ของไฟได้นะครับ แต่จริงๆแล้วเวลาเราใช้ปั้มน้ำเท่านั้นนะครับ ที่เราจะปรับความถี่ให้มันให้มันแบบว่าค่อยๆลด เรียกว่าลด speed นะครับลด speed หรือความเร็วรอบของมอเตอร์ได้นะแต่จริงๆแล้วถ้าเราจะทำสามเฟสจริงๆแล้วก็ fix speed ไปเลย fix เฮิร์ตไปเลยที่ห้าสิบเฮิร์ตนะครับ แล้วก็ยอมใช้ ไฟแบบสามเฟสไปเลยนะครับ ไม่ต้องมี soft start นะครับ ส่วน ในวงจรก็จะมี ไอ ซี อีกตัวหนึ่งก็คือ เจ็ดสี่ เอส ซี ห้าเก้าห้า นะครับ เพื่อไปขับจอ แอล อี ดี แอล ซี ดี นะครับ แอล ซี ดี ก็ สิบหกคูณสอง ก็พอแล้วนะครับ เราก็แสดงผลนิดหน่อย แสดงผลเป็นเฮิร์ตกับแสดงผลเป็นความร้อนนะครับ เป็นอุณหภูมิ ตัวจับอุณหภูมินะ สิ่งที่เราจะเขียนนะครับก็คือ นะครับ input สำหรับเปลี่ยนเฟสให้เป็นแบบ single phase นะครับ เฟสสามเฟสต่างกัน เก้าสิบ องศานะครับ หรือ สามเฟสแท้ต่างกัน หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเนี่ยเราก็สามารถปรับได้ แต่เราก็จะปรับไปที่สามเฟสแท้นะครับสาม ร้อยยี่สิบ องศานะต่อหนึ่งเฟส แล้วก็มีจุด start stop นะครับ ถ้าเราปลดนะฮะสวิตช์ สตาร์ทนะครับ มันก็จะหยุดนะครับ ถ้าต่อมันก็จะไปนะครับ อันนี้คือ bypass bypass สำหรับไป bypass relay นะครับนะครับ soft start อย่างที่ผมบอกนะครับ เรามีตัว เอช วี ตัวจับแรงดัน ของแผงนะครับ หรือของไฟทั้งหมดนะครับ ถ้าไฟน้อยนะครับ speed มันจะลดลงนะครับ นะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้ ตรวจจับแรงดันตรงนี้เราก็ disable ก็ได้นะครับ เราก็ไม่เอาก็ disable เอา นะครับ แล้วก็จะมีสายสัญญาณออกมาอีกหก หกเส้นนะครับ ก็คือ ยู แอล วี แอล ดับเบิลยู แอล นะครับ แล้วก็มี ไอ จี บี ที enable นะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะมี ยู เอช วี เอช ดับเบิลยู เอส นะครับ หก สัญญาณนะครับ ไฟ สิบสอง โวลต์ก็สามารถเข้าตรงนี้ได้นะครับ เข้าตรงขานี้ก็ได้ แล้วก็จะมีสัญญาณ fault นะครับ ก็คือ error ต่างๆนะครับ ถ้าเกิดว่า ตัว ไอ จี บี ที นะครับ มันตรวจจับ current ว่ามันสูงเกินไป ก็จะมีไฟตรงนี้มันก็จะตก นะฮะไฟไฟขาเนี้ยมันก็จะตกเป็นศูนย์โวลต์ ถ้าตกเป็นศูนย์โวลต์ ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์เราก็ต้องรองรับนะครับ ว่าถ้าไฟมันตกหรือว่าเกิดการ error เกิดเกิดขึ้นเนี่ย ให้หยุดจ่ายไฟนะครับ หยุดจ่ายไฟให้ ไอ จี บี ที enable อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะ save นะครับ หรือว่าขึ้นหน้าจอว่า overload นะฮะ อันนี้คือข้อมูลในการจะเขียนโปรแกรมนะครับ ข้อมูลในการเขียนโปรแกรม นะ ก็วงจรนี้เดี๋ยวจะให้ไว้นะครับนะฮะแต่ถ้าหากว่าเราไม่มี แผ่นปริ้นนะครับ เราจะเขียนโปรแกรมลำบาก เมื่อเราเขียนโปรแกรมลำบากไม่ยากนะก็ซื้อจากผมนะครับ ผมมีมีแผ่นปริ้นให้ให้ ไว้ให้บริการให้อยู่แล้วนะครับ แบบนี้นะครับ มีเยอะนะครับ ไปประกอบเองได้ หรือจะให้ทางนี้ประกอบให้ก็ไม่แพงนะครับ นะผมขายอยู่หกร้อยบาทเองนะครับ แต่แต่ถ้ามันเป็นไอไอไอ เอส ที เอ็ม สามสิบสอง นี่ต้องต้องขึ้นราคาแล้วครับ ต้องเป็นแปดร้อยบาทนะ เพราะว่าไอตัวไอ ซี พี ยู ของมันเนี่ยราคาแพงขึ้นนะครับ แพงขึ้น นะครับ มีจอมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ลักษณะนี้นะครับ มีจอให้เรียบร้อยนะครับนะ ส่วนหลอดไฟอะไรพวกนี้หรือว่าสโคปอะไร ต่างๆก็ไปวัดเอาเองนะครับ เวลาเราเขียนโปรแกรมแล้วเราก็ต้องวัดเอาเอง แต่ถ้าเขียนโปรแกรมไว้ชัวร์แล้วนะครับ เอาโปรแกรมของผมที่ผมเขียนไว้ให้นะครับ เอาไปใช้ได้เลยนะครับ แต่ทางนี้ทางนั้นเพราะว่าผมทำเป็นชุดคิดเพื่อการศึกษาเราก็ต้องทำเองนะครับ ต้องหัดทำเองเขียนเองเนี่ยมันจะได้ประโยชน์มากกว่านะครับ ได้ประโยชน์มากกว่า อ่าตอนนี้ก็ สิบเก้านาทีนะฮะ เหลือเวลาอีกนิดเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวก็จะไปที่ตัว Arduino เลยนะครับ Arduino นะครับ สิ่งที่เราจะทำ Arduino นะครับ เราต้องมีเครื่องมืออีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือตัวโปรแกรมเมอร์นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า เอส ที Link วี สอง นะครับ ก็มีขายทั่วๆไปนะครับ ต้องมีนะครับ เพราะว่าสายที่จะไปเสียบกับไอตัว ที เอ็ม เอส ที เอ็ม สามสิบสอง นะครับ มันก็จะเสียบเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ ตรง ตำแหน่งนี้เลยนะครับ ขอตัดคลิปก่อนก็แล้วกันนะครับ นี่ผมเสียบให้ดูนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปอีกคลิปหนึ่งนะครับ อันนี้เสียบให้ดูนะครับ โอเค ตัดคลิปก่อนนะครับ